ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการอิ่มนี้เพื่อน้อง ประจำปี 2566 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านแข้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ภายใต้การบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการกันตินันท์ เวียงจันทร์ โดยมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 19 คน ทางโรงเรียนได้เปิดจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 148 คน โรงเรียนบ้านแข้ได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงการต่างๆ เพื่อขอรับทุนโครงการอิ่มนี้เพื่อน้อง ประจำปี 2566 ของธนาคารออมสิน โดยมีรายละเอียดกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนได้ดำเนินการมีดังต่อไปนี้ 1. กิจกรรมการส่งเสริมศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนบ้านแข้ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม ให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนได้รู้หลักการของความเป็นชาวพุทธที่แท้จริง ได้ฝึกปฏิบัติตนตามหลักของชาวพุทธ จนเป็นวิถีชีวิตที่ดีงามและถูกต้อง มีความตระหนักเห็นคุณค่า มีเจตคติที่ดีต่อความเป็นชาวพุทธ โดยกิจกรรมที่โรงเรียนจัดให้กับนักเรียนได้แก่ กิจกรรมค่ายคุณธรรม ที่ส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน กิจกรรมนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียนภาคบ่าย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ฝึกฝนให้นักเรียนเกิดสมาธิ จนทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรมทำบุญถวายเพลทุกวันพระ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เหมาะสมกับวัยของนักเรียน หล่อหลอมให้นักเรียนเป็นคนดีของสังคม ลักษณะเด่นด้านที่ 2 วิสัยทัศน์ของผู้บริหารเกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งอาหารกลางวันของโรงเรียน นางสาวกตินันท์ เวียงจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแข้ มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ทุ่มเท รับผิดชอบกำกับติดตามและประเมินผล เป็นผู้คอยส่งเสริมและสนับสนุนผลักดันให้เกิดโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการปลูกพืชผักสวนครัว โครงการเลี้ยงปลาดุก โครงการเลี้ยงไก่ไข่ กิจกรรมโครงงานเรื่อง พรมเช็ดเท้าสร้างค่านำพาชีวิตพอเพียง กิจกรรมโครงงานการทำขนมแพนเค้กและขนมปุยฝ้าย ตลอดจนโครงการต่างๆ ที่ก่อให้เกิดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถสร้างรายได้และนำมาประกอบอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน โดยประสานงานร่วมกับคุณครูสังวาลย์ พรหมชาติ ผู้รับผิดชอบหลักเรื่องอาหารกลางวัน เพื่อพัฒนางานทางด้านโภชนาการที่ดีให้แก่นักเรียน ให้นักเรียนได้รับประโยชน์และสารอาหารอย่างครบถ้วน โดยมีการดำเนินการจัดทำสำรับอาหารผ่านโปรแกรม Thai School Lunch เพื่อให้นักเรียนได้รับคุณภาพด้านอาหารตามหลักโภชนาการที่ดี มีการกำกับติดตามการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันอย่างมีคุณภาพ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียน 3. โครงการหรือกิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการเรื่องพัฒนาอาหารกลางวันมาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านแข้มีโครงการและกิจกรรมต่างๆ โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาอย่างต่อเนื่องดังนี้ 1. กิจกรรมปลูกผักสวนครัว 2. กิจกรรมการเลี้ยงปลาดุก 3. กิจกรรมการเลี้ยงไก่ไข่ 4. กิจกรรมโครงงานเรื่องพรมเช็ดเท้าสร้างค่านำพาชีวิตพอเพียง และ 5. กิจกรรมโครงงานเรื่องการทำขนมแพนเค้กและขนมปุยฝ้าย ซึ่งโรงเรียน ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา มีผลงานเป็นที่ประจักษ์จากการได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ รางวัลระดับดีเยี่ยม ครูผู้สอนที่ผ่านการพิจารณา ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ 2. รางวัลระดับดีเยี่ยม ผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหาร โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ 3. รางวัลระดับดีเยี่ยม ผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการสอน โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ 4. ผ่านการตรวจสอบและยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว ประจำปีการศึกษา 2565 5. ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมการประกวดผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice จุดเน้นที่ 7 ทักษะชีวิตในศตวรรษที่ 21 6. ได้รับรางวัลผู้นำในการขับเคลื่อนโครงการ โรงเรียนหมู่บ้านศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง รางวัลระดับเพชร เขตพื้นที่การศึกษา โดยใช้หลักบวร บ้าน วัด โรงเรียนในการพัฒนา 4. การนำเสนอโครงการหรือกิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการเรื่องการพัฒนาแหล่งอาหารกลางวันมาอย่างต่อเนื่อง มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ โรงเรียนบ้านแข้มีโครงการสวนเศรษฐกิจพอเพียง โดยต่อยอดจากการปลูกผักสวนครัว วางแผนการดำเนินงานในการปลูกกล้วย เพื่อนำผลผลิตที่ได้มาเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียน ผลพลอยได้จากการปลูกกล้วยส่วนหนึ่ง คือสามารถเป็นแหล่งอาหารสำหรับไก่ไข่ โดยนำลำต้นกล้วยมาสับบดผสมกับรำ เพื่อเป็นอาหารของไก่ไข่ เป็นการลดต้นทุนเรื่องอาหารไก่ไข่ได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งกิจกรรมที่โรงเรียนจะดำเนินการเพื่อพัฒนาแหล่งอาหารกลางวันมีดังนี้ กิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี กิจกรรมกล้วยหอมล้อมรั้ว กิจกรรมสวนผักในตะกร้าฮาเฮ กิจกรรมเลี้ยงปลาดุกอุยในบ่อซีเมนต์ โรงเรียนบ้านแข้ได้มุ่งเน้นการดำเนินงานตามโครงการอาหารกลางวัน เพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และเพียงพอต่อนักเรียนทุกคน เพื่อพัฒนาร่างกายนักเรียนให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง และมีน้ำหนักส่วนสูงเป็นไปตามเกณฑ์ และจะมุ่งมั่นพัฒนาการดำเนินการต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพดียิ่งๆ ขึ้นไป